เพราะว่าตอนที่คุณหนิงออกจากเนสเล่มาตอนที่เคยเป็น brand manager อะ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะบริษัทเพิ่งจะส่งคุณหนิงไปอบรมที่สวิตเซอร์แลนด์มาเดือนหนึ่งแต่ตอนนั้นดันไปคิดอยากลาออกตอนอยู่ที่สวิสว่าแบบเฮ้ยอนาคตแบบนี้แม่งไม่ใช่กูอะ
อืม อืม
ตอนนั้นก็เลยกลับมาเสร็จปุ๊บเอาเลย
อืม
ออกดีกว่าตอนนั้นบริษัทอะเราก็มี solution ให้บริษัทว่าเออจะทำยังไงให้เขาแบบไม่กระทบและเราก็ออกมาช่วยธุรกิจได้อีกมากมายอะไรเงี้ย
อืม อืม
มัน
ต่อต่อให้ทุกคนพูดยังไงอะสุดท้ายอยู่ที่เราคนเดียว
อยู่ที่เรา
ใช่
ใช่ค่ะ
สิ้นปีจะเห็นตัวเองเป็นอีกคนหนึ่งเลยสิ้นปีหน้าคนละเวอร์ชัน
ใช่
อืมแต่ต้องเห็นภาพไปชัดก่อนนี่อีกไม่กี่เดือนจะธันวาใช่ไหม เราอะบอกเขาตั้งแต่วันนี้เลยว่าออกตอนนี้คือตัดสินใจเลยออกจริงเซ็นจริงเพื่ออะไรเพื่อให้ช่วงเวลาที่เหลือเราจะได้แบบคุยหา solution ให้กับ
เขา
บริษัทได้ใช่ไหมไม่ใช่แบบเฮ้ยตัดสินใจธันวาอ่ะหมายความว่าต้นปีอ่ะเรามาทำเพื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ได้เพราะว่าต้องอยู่กับเขาเพื่อหา solution ให้เขาก่อนจริงไหมดังนั้นกลับไปก็คือชัดเจนเลยตัดสินใจเลย